สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลูกปืนเพลาล้อหลัง yamaha fino ครับ Fino ตัวนี้เป็น Fino 125 นะครับผม เป็นไฟหน้า LED ครับ อาการก็มีล้อหลังครับ หลวมนะครับผม ล้อหลังติดล้อหลังฝืดนะครับผม เกิดจากลูกปืนเพลาล้อหลังแตกครับ ระบบเบรกนี้มันก็จะไปเบียดกับไอ้เจ้า ตัวดุมด้านในนี้นะครับผม ทำให้เข็นรถไม่ค่อยไปครับ ขี่ไปแล้วมีเสียงดังนะครับผม ครับเราก็ซื้อลูกปืนตัวใหม่มาครับ เพื่อจะ ประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันครับง่ายๆครับ ตัวนี้เราก็เคาะ ลูกปืนเข้าไปกับ ร่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแข้งชุด ประกับเบรกนะครับผม ครับตีเข้าจำก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ครับแล้วก็มีซีลกันน้ำมันเครื่องครับ กันน้ำมันเฟืองท้ายด้วย กดเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ก็ตีให้พอดีกับ ขอบตัวนี้นะครับผม แล้วก็อัดจระบีครับ ใส่ด้านในนี้นะครับ ใส่ให้เยอะๆเลยนะครับ เพราะว่า จะได้ลูกปืนไม่แตกง่ายนะครับ ยืดอายุการใช้งาน ถ้าลูกปืนเพลาตัวนี้แตกก็ ทำให้รถวิ่งอืดนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับพอประมาณนะครับจระบี เรามาประกบกันเลยนะครับคราวนี้ ทำความสะอาดหน้าแป้น ตัวนี้ไม่ต้องติดกาวก็ได้ เพราะว่าประเก็นเขาเป็นประเก็นหุ้มยางมานะครับผม เป็นคล้ายๆประเก็นฝาสูบครับ ครับ เรียบร้อยแล้วก็มาใส่น็อตนะครับ น็อตอยู่ด้านใต้ตัวหนึ่งนะครับผม ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังตัวหนึ่ง ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาใส่ล้อ แล้วก็หมุนกันดูครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม